สวัสดีค่ะ พี่ชวนท่องน้องชวนเที่ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ไปเที่ยวที่บ้านไร่นายรุ่งค่ะ เราจะไปดูทุ่งทานตะวันกันค่ะ
ก่อนที่จะดูป้าย
นี่ไงคะ เราจะไปทางด่านมะขามเตี้ย
ด่านมะขามเตี้ย
ถ่ายป้ายไว้นะคะ ถ้าไปทางนี้คือไปเมืองกาญจนบุรี โอเค you know เรามาทางลัดเด้อพี่น้องเด้อ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3209 อีก 2 กิโลเมตร
ว่า นี่ราชบุรีเจ็ดเฮ้ย เรากลับทางนี้ก็ได้นะหมายเอาจริง โอเค
แถมพูดนะฮะไว้กลับราชบุรี ไอ้แก
ไม่มีที่จอดรถ
โอ้ยดีเลยโอ้ยคนเยอะมาก
วิ รถเดอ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  baby in car มาด้วยกันนี่ว่า กับจับ GPS มา
อ๋อแล้วเขาได้ที่สุดท้ายแล้วเราจำ จริงๆเราไปจอดในตรงนั้นได้ไหม ตรงนั้น
ไม่ได้ เราจะไปจอดตรงโอ้ยลงไปในป่าอ้อยบอก
ก็นี่มันไปทางนี้ มันมีพุ่มให้ลง
โอ้ค่ะเรามาถึงแล้วนะคะ บ้านไร่นายรุ่ง มีค่าเข้าด้วยนะคะ แต่ว่าไม่แพงนะ การเดินทางไม่ได้ยากเลยค่ะ เอาเป็นว่า ตาม step เขาเลยก็คือถ้าเปิด GPS มันก็จะพาเข้ามาในด่านมะขามเตี้ยนะคะนี่
จ่ายตังก่อนอย่าเพิ่ง
โอเค สองท่านค่ะ ได้แล้วนะคะนี่ ดอกทานตะวันดอกละ40 บาท เลิศเดอสวยงาม
ห้องน้ำไปทางโน้นนะ
หุย จะไปห้องน้ำเหรอคะ
เปล่าค่ะพูดเฉยๆ
โอเค หุย
จุดถ่ายรูปขอความร่วมมือท่านละไม่เกิน1 นาที
สวย
กรุณาไม่เหยียบ
สวยค่ะ
ขอความกรุณาไม่เหยียบไม่เด็ดไม่เดินข้ามแปลงดอกไม้จุดถ่ายรูปขอความร่วมมือท่านละไม่เกิน1 นาทีนะคะ
นี่บ้านไร่นายรุ่งนะ
ถ่ายให้แม่ดู
แล้วคือดีค่ะ ดีจริงๆ อากาศก็ไม่ได้ร้อนนะ
ร้อนค่ะร้อนจะตายห่าอยู่แล้ว โกหก โกหกว่าไม่ร้อนนะ
ไม่ได้โกหกไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้น
ร้อนมากร้อนแสบผิวร้อนร้อนอองตองร้อนแบบร้อน
เดี๋ยวเราพาเดินนะคะ เราเข้าไปข้างในอุ้ยหนูนินหนูนินน่ารัก
นี่ไปถ่ายหน้าชาวบ้านเขาผิดกฎหมาย
เราจะเบอร์ให้นะคะตอนนี้เราจะ เดินเข้าไปข้างในนะคะเป็น เหมือนทางเดินนะคะเล็กๆนะคะแล้วก็มีดอกทานตะวันโอ้โหอย่างสวยเลยอ่ะให้ถ่ายดูใกล้ๆ นี่
เย็นอยู่นะ
มาฉันเหยียบดอกไม้เขา
ที่ปัด
อุ้ยยังสวยเลยอะค่ะ
คนเยอะ
ดูท้องฟ้าดูท้อง
นี่นะคะดอกเต็มไปหมดเลย
สำหรับบ้านไร่นายรุ่งในซีซั่นนี้นะคะ เป็นซีซั่นที่ 7 แล้ว จะเปิดรับแค่ 16 วันเท่านั้นก็คือ 6 เมษายนไปจนถึง 21 เมษายน 66 นี้ค่ะ สำหรับพี่ชวนท่องน้องชวนเที่ยว EP หน้าจะพาไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ